안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP สำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตการเกี่ยวกับเรื่องราวของ BABYMONSTER เพราะว่าตอนนี้งานแฟนไซน์นะครับได้เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการของเบมอนนั่นเองกับ First Fansign Event นะครับ BABYMONSTER จะมาเจอกับแฟนๆทุกคนแจกลายเซ็นพูดคุยกันนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่เบมอนเนี่ยได้จัดงานแฟนไซน์ครั้งนี้นะครับหลังจากที่เปิดตัวมาใน Batter Up แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทุกอย่างแบบมันยังไม่พร้อมกันเลยแต่ในตอนนี้พร้อมแล้วเต็มที่ที่จะมาเจอกับแฟนคลับทุกคนนะครับบรรยากาศในงานน่ารักอบอุ่นมากเลยแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยมาเจอเบมอนกันเพียบวันนี้ BABYMONSTER มาเจอกับแฟนคลับนะครับด้วยชุดที่แบบว่าสีขาวดำนั่นเอง black and white และดูเหมือนว่าจะมีแฟนไทยเนี่ยไปเจอกับพาริตาชิกิต้ากันด้วยนะครับเด็กๆคงจะตื่นเต้นมากแน่นอนกับงานแฟนไซน์ครั้งนี้เพราะเป็นครั้งแรกเลยหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะไม่ตื่นเต้นมากแล้วแต่ว่าครั้งแรกมันก็แบบนี้นะครับเพราะคนมารอเจอกันแบบห้างแตกของจริงเดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟโมเมนต์นะครับน่ารักน่ารักในงานครั้งนี้กันว่ามีอะไรให้อัปเดตกันบ้างแต่ที่แน่ๆตอนนี้เริ่มแล้วกับ First Fansign Event ที่ BABYMONSTER มาเจอกับแฟนคลับนะครับแจกลายเซ็นพูดคุยกันแล้วก็ทำห้างแตกไปเลยอีกเรื่องหนึ่งที่จะมาอัปเดตกันก็คือรายการ Idol Human Theater นะครับของ BABYMONSTER นั้นได้ปล่อยออกมาแล้วเรียบร้อยทาง YouTube นั่นเองตามดูกันได้เลยนะครับสนุกมากๆเฮฮาเซนส์วาไรตี้แต่ละคนเนี่ยคือบอกเลยว่ายืนหนึ่งแถมอยู่ด้วยกันรวมแก๊งเจ็ดคนแบบนี้แล้วสนุกมากในห้องซ้อมเนี่ยไม่ได้มีแค่ซ้อมนะครับมีเล่นมีเมาส์กันช่ำเลยเป็นอีกหนึ่งรายการที่ทำให้เรานั้นได้รู้จักกับเด็กๆ BABYMONSTER ทั้งเจ็ดคนเนี่ยมากขึ้นได้เห็นมากขึ้นด้วยว่าใครนะครับสดใสแค่ไหนและใครในขี้แกล้งแค่ไหนและเด็กๆก็มาให้สัมภาษณ์เชิงแบบว่ามีคนอีกหกคนเนี่ยคอยนั่งกดดันอยู่ด้านหลังไปอีกใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมตามไปดูกันนะครับกับ Idol Human Theater รายการเต็มๆเนี่ยประมาณ สี่สิบ นาทีกันเลยบอกเลยว่าสนุกครบรสแล้วก็จุใจแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้เราไว้มาอัปเดตเพียงเท่านี้ไว้กลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับยอง